ที่ได้เรียนคลาสของอาจารย์อ้นไป
สนุกสาระแล้วก็สอนแบบจับมือทำ
วิทยากรก็คือสอนแบบเข้าใจง่ายมากนะคะ แล้วก็มีเทคนิคดีๆมาแชร์กับเรา
พอไปแล้วปุ๊บไอเดียออกเลยบรรเจิดทันทีเลย
ซึ่งมันมีเทคนิคที่อาจารย์แบบอธิบายแล้วเราทำให้เราได้ Data ที่ตรงและก็ค่อนข้างแม่นยำ
Up skill ของ HR ไม่ว่าจะเป็นของ Recruit หรือว่างานอื่นๆในฟังก์ชันของ HR ทั้งหมดมันดีมาก
การทำงานของเราเนี่ยง่ายขึ้นกระชับขึ้น
มันจะช่วยลดเวลาการทำงานได้อย่างมาก
ใครเคยทำงานโดยใช้เวลามากมายเราสามารถจัดการงานที่ต้องทำให้เสร็จภายใน 1 สัปดาห์ภายใน 2-3 ชั่วโมงได้
Beyond กว่าสิ่งที่เป็นเวอร์ชัน 3.5
มันมีเทคนิคมากมายที่ในเวอร์ชันทดลองไม่มีใช้
ต้องลองนะคะ
ต้องลองค่ะ
ต้องลองนะ
อยากให้ลองใช้
ไม่พลาดแน่นอนค่ะสำหรับเวอร์ชัน4
อัปเกรดเป็นเวอร์ชัน4แน่นอน
เอาเลยนะ อยากใช้อ่ะ